พระอินทร์ ท่านเคยได้ยินเรื่องอิสิสิงคาลดาบสไหมล่ะ อิสิสิงคาลดาบสนั่งสมาธิเข้าฌาน7 วัน 10 วัน บางทีเป็นเดือน นั่งสมาธิอยู่เป็นเดือนไม่ขยับขยื่นเคลื่อนกายาสุขอุราเป็นแรมเดือน ผู้ใดมีฌานมีตบะมีสมาธิกล้าแพ้ทั้งสวรรค์นะ พวกเทวดายังมีกิเลสอยู่นี่กลัวเดี๋ยวท่านผู้นี้ตายมาจะได้เป็นเทวดาที่มีศักดิ์กว่าเรา ถ้าหากท่านยังจะเวียนว่ายท่านจะต้องมีศักดิ์กว่าเรา ลองดู ต้องไปทำลายตบะดู ถ้าท่านมั่นคง กราบไหว้ทีนี้ไม่ทำลายแต่ก่อนอื่นต้องทำลาย ขุนพลที่หนึ่งส่งไปเลย กามาเตปฐมาเสนา กองทัพที่หนึ่งของข้าคือกาม อิสิสิงคาลดาบสนั่งเฉย3 เดือนไม่ออกจากสมาธิจนนี่ปวกมันทำรังอ้อม เผาแม้กระทั่งสวรรค์ เร่าร้อนที่นั่งของพระอินทร์ลองดูซิว่าท่านผู้นี้จะเป็นผู้ที่เราจะต้องกราบต้องไหว้ไหมหรือจะมามีเดชมีศักดิ์กว่าเรา ก็เลยส่งผู้หญิงลงมา ที่เขาว่านารีพิฆาต แต่ไม่ใช่ศาสนาอื่นนะ เรียกนางอารัมพุสา นางอารัมพุสานี่ไม่ใช่คนงาม เทวดาที่ไม่ค่อยจะงาม นางก็มาพระอินทร์บอกว่าจะให้เธอไปทำอย่างนี้อย่างนี้กับฤาษีนี่ นางบอกว่าหม่อมฉัน ไม่มีรูปร่างโสภาเท่าไหร่นักฉะไหนไม่ใช้อัปสรอื่นที่แสนจะสวยสดงดงาม ก็เลยบอกว่า ถึงเขาจะสวยก็สู้เธอไม่ได้เพราะว่าเธอนั้นมีมายาเธอนั้นมีเทคนิคดีกว่าผมง่ายอย่างนี้ ผู้ที่จะทำลายพระไม่ใช่คนสวยคนงาม พระอินทร์ไม่ได้เลือกนางเทพพระธิดาที่สวยงาม เอาตัวขี้เลขี้เลบนสวรรค์นั่นแหละมาลอง จึงบอกว่าถ้าเธอปรารถนาพรอันใดเลิศที่สุดในสวรรค์ฉันจะให้แต่เธอต้องไปทำงานชนิดนี้ดู รอให้ฤาษีอิสิสิงคาละออกจากฌานใหม่ๆพอออกจากปั๊บอารัมพุสาก็โผล่ไปเลยอยู่ในป่า เดินเยื่องซ้ายย้ายขวานุ่งน้อยห่มน้อยชะม้อยชายตาใส่ ฤาษีออกมาจากฌานนี่ไม่รู้มันหายไปไหนหมดเลยฌาน เพราะว่าไม่มีสติอย่างต่อเนื่องมีแต่สมาธิ พอมองเห็นลืมตนเองซะแล้วไม่รู้สึกตัวแล้ว ก็ถามเธอเป็นผู้ใด เป็นลูกใครฉันไม่เคยเห็นดูสิเอวองค์น่องไหลอะไรว่าไปงาม นางนี่แทนที่จะพูดกลับไม่พูดทำตาชะม้อยใส่แล้วก็เดินไป ฤาษีนี่ก็เริ่มเดินตามหลัง